การถ่ายทอดงานศิลป์ผ่านรูปแบบละครเวทีในรายวิชา เจน สองสี่หนึ่ง ความงดงามแห่งชีวิต เป็นเครื่องมือหนึ่งของการสร้างการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ไม่เพียงช่วยปลุกเร้าแรงบันดาลใจ แต่ยังส่องสะท้อนให้ผู้เรียนได้รับคุณค่า และสัมผัสความงดงามในมิติต่างๆของชีวิต ผ่านสัมพันธภาพระหว่างเพื่อนต่างภาควิชา ที่จะมาร่วมกันถ่ายทอดเรื่องราว และลงมือสร้างสรรค์งานศิลปะ ในพื้นที่ห้องเรียนที่เปรียบเสมือนโรงละครขนาดย่อม ซึ่งแบ่งเป็นห้องเรียนใหญ่และห้องเรียนย่อย โดยผู้เรียนจะได้รับการบ่มเพาะความรู้ในการทำละครเวทีจากห้องเรียนใหญ่ และเมื่อไปถึงห้องเรียนย่อย จะมีอาจารย์ประจำกลุ่มทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยการเรียนรู้หรือ Facilitator ช่วยเคี่ยวกรำนักศึกษาให้ได้ฝึกฝน ทดลอง ผ่านประสบการณ์ ซึ่งจำลองชีวิตในโลกการทำงานจริง ซึ่งจะเปลี่ยนแปลงทั้งความคิด ความเชื่อ ความรู้สึก และพาให้ผู้เรียนเปลี่ยนผ่านไปสู่การเรียนรู้ภายในตนเอง
รู้สึกว่าตัวเด็กเนี่ยเขาเปิดเปิดใจนะคะ แล้วก็ได้เรียนรู้ค่อนข้าง ถือว่าโอเคทีเดียว นะคะ คิดว่าเขาได้ได้คิดว่าเขามองเห็นแน่นอน เขาเริ่มมีตาตาแบบหนึ่งที่มอง ไม่ได้เห็นแค่สิ่งที่อยู่ตรงหน้า เริ่มเห็นอะไรที่ซ่อนอยู่ นะคะ ก็คิดว่าน่าจะพัฒนาไปได้อีกเยอะนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่ออาจารย์ดรแววบุญแย้มแสงสังนะคะ จากสาขาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชค่ะ สำหรับบทบาทของอาจารย์กลุ่มในรายวิชานี้นะคะ ก็ ส่วนใหญ่นะคะก็คือการคอยดูแลนักศึกษานะคะ คอยกระตุ้นให้เกิดการเรียนรู้นะคะ คอยส่งเสริมสภาวะต่างๆ ให้นักศึกษาเกิดการเรียนรู้ ให้เกิดการแสดงออกนะคะ หน้าที่ แรกๆอย่างตอนแรกเข้าห้องเรียนมาก็คอยเช็คชื่อนะคะ แล้วก็คอยสอบถามทำความรู้จักว่า เอ่อเป็นยังไงบ้าง การบ้านเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็คือสอบถามงานต่างๆของเขา ในช่วงของการที่เขาทำกิจกรรม ก็คอยเชียร์นะคะ คอยเชียร์ คอยให้กำลังใจ นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นพอเข้าห้องย่อยนะคะ เราก็ค่อยๆ reflect นะคะ ช่วยกระตุ้นให้เขาแสดงออกนะคะ พาให้เขาสังเกตนะคะ ว่าจากการเรียนรู้ในวันนั้นเนี่ย เขาได้ความรู้อะไรบ้าง นะคะ เขาได้ข้อคิดอะไรบ้างนะคะ เราต้องค่อยๆค่อยเชียร์ ค่อยๆให้กำลังใจเขาค่ะ ค่ะสำหรับอาจารย์นะคะในห้องใหญ่ก็มีวิธีเช็คชื่อนะคะก็คือเช็คโดยเซ็นเซ็นชื่อนี่แหละค่ะให้ทุกคนเซ็นชื่อลงในกระดาษนะคะก็สนุกสนานดีนะคะทุกคนก็ให้ความร่วมมือดีค่ะ ค่ะเอ่อเรื่องป้ายชื่อนะคะพอดีว่าป้ายชื่อนี้คิดขึ้นมาเพื่อที่จะ วัตถุประสงค์นะคะเพื่อที่ว่าหนึ่งตัว ตัวเด็กเองอะนะคะจะได้ทำความรู้จักกัน นะคะโดยผ่านป้ายชื่อนี้ อีกอย่างที่สองนะคะจริงๆแล้วอ่ะ มันเป็นการแทรกให้เขาได้เป็นผู้สร้างความงาม อย่าลืมว่าวิชานี้คือความงดงามของชีวิต หนึ่งเด็กต้องมองให้ออกว่าอะไรคืองามไม่งามสอง มากกว่านั้นคือเขาเป็นผู้สร้างความงามได้ด้วย นะคะณตอนนี้เขาอาจจะมองไม่เห็นนะคะว่าการเขียนป้ายชื่อให้เพื่อนน่ะมันคือความงามอย่างหนึ่งที่เขาได้ทำอะไรให้คนอื่นโดยไม่ได้หวังผลอะไร นะคะก็เป็นซ่อนเป็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวผู้สอนเองตัวกิ๊กเองนะคะก็จะได้ทำความรู้จักกับเขาด้วยได้จำชื่อเขาได้ นะคะก็เป็นการจริงๆแล้วป้ายเนี่ยเพื่อสร้างความสัมพันธ์ในกลุ่ม แล้วก็ได้ซ่อนถึง ความงามของชีวิตอยู่ด้วยและที่สำคัญคือตัวเขาเองก็เป็นผู้สร้างสรรค์ความงามได้ด้วยเดี๋ยวจะค่อยๆเฉลยไป ซึ่งนี่คือวัตถุประสงค์ที่ทำป้ายชื่อนะคะส่วนวิธีทำวิธีทำก็คือ อยากจะให้ตื่นเต้นหน่อยนะคะก็ใช้วิธีจับฉลากให้ทุกคนเขียนชื่อตัวเองใส่ลงไปในถ้วยแล้วทุกๆคนก็จับจับฉลากออกมาจากถ้วยนะคะแล้วเขาก็เป็นคนทำป้ายชื่อให้กับคนที่เขาจับได้ ก็เป็นการให้ กับ ใครก็ไม่รู้เป็นการให้โดยไร้เงื่อนไขเลยนะคะก็พยายามที่จะบอกว่าเพื่อนต้องใช้ป้ายนี้ตลอดนะเออทำให้ดีนิดนึงนะ <laughs> นะคะแต่ก็ยอมรับว่าเวลามันสั้นมากนะคะก็แต่เขาก็ทำออกมาได้ดีนะคะ แล้วก็ให้จับฉลากชื่อให้เขียนชื่อของเพื่อนให้กันแล้วก็ทำเสร็จก็เอามาแลกป้ายกันนะคะแล้วป้ายนี้ก็ใช้เฉพาะในช่วงห้องย่อยหลังจากนั้นก็เก็บคืนที่อาจารย์เพราะว่าถามเขาแล้วเขาก็บอกเออกลัวลืมก็เลยฝากไว้นะคะเรื่องป้ายก็เป็น กุศโลบายเล็กๆที่ซ่อนอยู่ค่ะ วันนี้นะคะในห้องใหญ่ก็จะมีกิจกรรมละครสามฉากนะคะซึ่งสนุกมากเลยนะคะอาจารย์แก้วก็มาชวนเด็กๆทำนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยอย่างแรกสุดเนี่ยอาจารย์แก้วก็จะให้นักศึกษาใช้ body body language นะคะหรือว่าภาษากายในการ เล่าเรื่องว่าตั้งโจทย์ว่าสถานที่นี้คือสถานที่อะไรโดยนักศึกษาทุกคนนะคะมาร่วมกัน แล้วก็ให้เพื่อนๆทาย นะคะหลังจากนั้นทุกๆกลุ่มนะคะก็ให้เวลาทุกๆกลุ่มในการระดมความคิดนะคะแล้วก็ให้ทีละกลุ่มเนี่ยขึ้นไปแสดงบนเวที นะคะก็จะได้เห็น สิ่งที่เห็นนะคะก็คือนักศึกษาเขาก็จะได้ มีการปรึกษากันนะคะแล้วก็ได้ออกไปแสดงบนเวทีนะคะในช่วงการที่เขาปรึกษากันเนี่ยช่วงนี้เขาเองจะได้เห็นว่าการได้ทำงานร่วมกับผู้อื่นนะคะการได้รับฟังความคิดเห็นของคนอื่นการได้พูดคุยกับคนต่างภาคนะคะเขาจะได้พบเห็น ว่าเออมันสนุกนะ นะคะมันมีความสนุกแล้วก็เป็นเรื่องแปลกใหม่แล้วเขาก็มีความสุขที่จะทำ พอขึ้นเป็นบนเวทีนะคะสิ่งที่เห็นก็คือทุกๆกลุ่มนะคะทำได้ดีมากเลย นะคะตัวเขาเองก็จะรู้สึกว่า อย่างกลุ่มที่อาจารย์ทำเนี่ยเป็นกลุ่มที่ทำเป็นรถเมล์รถเมล์นะคะก็จะมีคนยืนคนนั่งนะคะแต่คนนั่งเนี่ยจะเมื่อยมาก พอขึ้นไปบนเวทีเนี่ยคนที่เป็นกลุ่มนั่งเนี่ยเขาจะสะท้อนออกมาเลยว่า เขาสนุกนะแต่เขาเมื่อยนะคะก็จะเห็นว่า การเรียนรู้เนี่ย มันแฝงมากับความสนุกถึงว่าจะมีความเมื่อยก็ตามนะคะอีกอย่างหนึ่งเขาก็จะเห็นความสามัคคี ในการที่คนต่างภาคมาร่วมกันจนกลายเป็นรถเมล์นะคะก็จะเป็นละครสามฉากในวันนี้ อันนั้นเป็นแค่ฉากแรกนะคะแล้วหลังจากนั้นอาจารย์แก้วก็จะให้ เราคิดถึงฉากที่สองและฉากที่สามต่อไปค่ะสำหรับวันนี้นะคะในเรื่องของการฉายแววแล้วก็ความโดดเด่นของเด็กๆในกลุ่มนะคะ อาจารย์คิดว่า มี มีเพชรหลายเม็ดมากเลยนะคะอยู่ในกลุ่มที่อาจารย์ดูแลอยู่นะคะแต่ก็ต้องยอมรับว่า ยังเขินๆอยู่ยังไม่ค่อยกล้าแสดงออกนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะค่อยๆเผยกันเองคือเห็นนะคะเห็นเห็นหลายๆคนเลยแหละ แต่ยังเขินอยู่เชื่อว่าถ้าเขาได้ทำความรู้จักกันมากขึ้นคุ้นเคยกันมากขึ้นนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้าถ้าเราสนับสนุนเขาและเปิดโอกาสให้เขาได้เป็นตัวของเขาเองนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวบรรดาผู้นำบรรดานักแสดงบรรดาโปรดิวเซอร์หรือ teaser อะไรเนี่ยก็จะปรากฏขึ้นเองค่ะแต่ก็ยอมรับว่าอันนี้ก็เป็น week สี่เองนะคะเรายังไม่ค่อย ไม่ค่อยสนิทกันเท่าไหร่ก็เลยยังจะไม่ค่อยยังไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่นะคะ พบปัญหาว่าห้องย่อยที่ให้เนี่ยอยู่ไกลมาก พอไปถึงก็จะหมดเวลาแล้วนะคะ ก็เลยแก้ปัญหาโดยการใช้ด้านนอกของห้องนี้ของ Slope หกร้อย ซึ่งเป็นลานกว้างนะคะ ซึ่งลานนี้ก็มีข้อดีก็คือเราก็อยู่ของเรา แต่ว่าก็จะมีข้อเสียคือมีความร้อนแล้วก็มีเสียงรบกวนค่อนข้างมากนะคะ ในส่วนกิจกรรมในห้องย่อยที่ทำวันนี้นะคะ อาจารย์ก็ หลังจากที่ได้ประชุมกับอาจารย์ป๊อปนะคะ อาจารย์ก็ได้มอบหมายงานให้สามอย่างนะคะ อันแรกก็คือ ให้ไป ทบทวนนะคะ ในส่วนของ Reflect ของห้องใหญ่ว่าเป็นยังไงบ้าง อันที่สองก็คือให้ทบทวนเรื่องการบ้านนะคะ ในเรื่องของการ รีบูตวรรณกรรม แล้วก็อันที่สามในเรื่องของการมอบมา มอบหมายงานในตำแหน่งต่างๆ ในการผลิตภาพยนตร์เนี่ยนะคะ ซึ่งกลุ่มเราก็ทำตามนั้น แต่ก็มีแถมนิดนึงก็คือเป็นความตั้งใจของอาจารย์ในเรื่องของการทำป้ายชื่อนั่นแหละค่ะ ก็จะมีกิจกรรมนี้แทรกขึ้นมานิดนึง เพื่อที่อาจารย์จะได้จำเขาได้ นักศึกษาจะได้จำกันได้ แล้วก็เพิ่มความสนิทสนมรู้จักกันมากขึ้นนะคะ ในส่วนของการ reflect การสะท้อนกิจกรรมเนี่ยก็ ให้ทุกคนได้พูดนะคะในวงใหญ่ ส่วนตัวอาจารย์รู้สึกชอบวิธีนี้นะคะ เพราะว่า เขาได้บอกถึงความรู้สึกจริงๆของเขา แต่ว่า มันจะประสบความสำเร็จได้ หนึ่ง เราต้องมีเงื่อนไข นิดนึงนะคะ สอง ก็คือนักศึกษาเขาปฏิบัติตามเงื่อนไขหรือเปล่า สาม เรื่องสิ่งแวดล้อมนะคะ ซึ่งเงื่อนไขของกลุ่มอาจารย์ที่จะบอกเสมอก็คือ หนึ่ง นักศึกษาต้อง บอกเล่าความรู้สึกอย่างจริงใจ พูดตรงๆ พูดจากใจนะคะ สอง ก็คือเอ่ออย่าตัดสินเพื่อนนะคะ แล้วก็ อันที่สามก็คือ ให้ตั้งใจฟังเพื่อนด้วยนะคะ เราเราพูดคุยภายใต้อันนี้กันนิดนึงนะคะ ก็ในที่สุดเราก็จะได้ สิ่งที่เขาเรียนรู้จากห้องใหญ่ออกมานะคะ ในส่วนของ เอ่อทบทวนการบ้านก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ วันนี้ก็ชัดเจนดี แล้วก็ในส่วนของ เอ่อ แบ่งหน้าที่นะคะ เอ่อยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ แต่อาจารย์ก็ได้แจ้งโจทย์เขาไปแล้วว่ามีหน้าที่อะไรบ้าง แล้วก็บอกเขาว่าเวลาจะทำอ่ะให้ทำโดยดูจากความถนัดของตนเองนะคะ ไม่ได้บังคับอะไร ซึ่งจริง สำหรับวันนี้นะคะ ความงดงามหรือคุณค่าที่นักศึกษาจะได้รับนะคะ ก็ค่อยๆค่อยๆเผยตัวออกมานะคะ เพราะว่ายอมรับว่าวันนี้เพิ่งเป็นวีคที่สี่นะคะ เพิ่งได้ reflect กับเขาจริงๆจังๆก็วันนี้แหละ นะคะ มันยังมีความที่ไม่ค่อยรู้จักกันอยู่บ้าง แต่ส่วนใหญ่ ก็ reflect ออกมาได้ในหลายๆเรื่องนะคะ อย่างเช่นหลายๆคนบอกว่าอันนี้เป็นสิ่งที่เด็กๆสะท้อนออกมานะคะ ก็คือเขาได้เห็นว่าส่วนใหญ่เห็นถึงความสนุกจากกิจกรรม นะคะ ส่วนใหญ่ได้เห็นว่า ได้เห็นถึงความสามัคคี ความสามัคคีนะคะ ในการที่ร่วมกัน ทำ ทำละครสามฉากขึ้นมา บางคนเห็นถึง ความสนุกที่ได้ ได้แลกเปลี่ยน ได้พูดคุยกับเพื่อนต่างภาค ได้ความรู้จักกับคนที่ไม่เคยรู้จักเลย หลายคนรู้สึก ดีกับความคิดของเพื่อนที่ไม่เคยรู้จัก หรือแปลกใจกับความคิดที่ไม่เคยรู้จักจากเพื่อนที่รู้จักแล้ว นะคะ มันเป็น มันเป็นสิ่งใหม่ที่เขาได้ค้นพบ นะคะ ก็จะเป็นจริงๆแล้วก็เป็น ก็เป็นความงามเป็นคุณค่าเหมือนกัน ซึ่งทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้เพราะว่าตัวเด็กเองเขาเริ่มเปิดใจนะคะ ถ้าสมมุติว่าเขาดูแค่ กิจกรรมในห้องใหญ่เฉยๆ เขาก็เห็นแค่ว่า อ๋อ เห็นรถเมล์ เห็นหอเอน ปีซ่า เห็นบราซิล ใช่ไหมคะ แต่พอเขาเริ่มเปิดใจ เขาเริ่มเห็น นามธรรม เห็นคุณค่าที่ซ่อนอยู่หลังกิจกรรม อืม ส่วนตัวอาจารย์อาจารย์รู้สึกว่า แม้จะเป็นวีคที่สี่ ยังไม่ค่อยรู้จักกัน แต่ว่า เขาเปิด เปิดใจนะคะ แล้วก็ได้เรียนรู้ค่อนข้าง ถือว่าโอเคทีเดียว นะคะ คิดว่าเขาได้ ได้ คิดว่าเขามองเห็นแน่นอน เขาเริ่มมีตา ตาแบบหนึ่งที่มอง ไม่ได้เห็นแค่สิ่งที่อยู่ตรงหน้า เริ่มเห็นอะไรที่ซ่อนอยู่ นะคะ ก็คิดว่าน่าจะพัฒนาไปได้อีกเยอะนะคะ